กาญจนบุรี เล็งเห็นคุณค่าของป่า SCGP บริษัทไทยเคนเปเปอร์ จัดกิจกรรมบวกป่า สร้างฝายชะลอน้ำ รักภูผามหานที เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติพระราชินี และสร้างความชุ่มชื้นเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับผืนป่าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายทัศน์เหลืองสะอาด นายอำเภอท่าม่วง เป็นประธานเปิดกิจกรรมบวชป่า และสร้างฝายชะลอน้ำ ณ บริเวณป่าชุมชนบ้านสระเศรษฐี ตำบลบ้านใหม่ อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยพระครูฉลวย เทวสโร เจ้าอาวาสวัดสระเศรษฐีปรีชาราช นายกิตติพันธ์ สุนทรธำรงศิลป์ ผู้จัดการบริษัทไทยเคนเปเปอร์ นายสรายุทธ จีนาภักดิ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใหม่ นายสมชาติ จีนาภักดิ์ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้า ตำบลบ้านใหม่ นายเนตร กัญญมาสา อุตสาหกรรมจังหวัดกาญจนบุรี นางจินตนาดาบธรรม กรรมการผู้จัดการบริษัทศิลาสมบูรณ์ทรัพย์จำกัด คณะกรรมการป่าชุมชนบ้านสระเศรษฐี กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดกาญจนบุรี เจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรสำรอง คณะครูโรงเรียนบ้านสระเศรษฐี ผู้อำนวยการรพสตบ้านสระเศรษฐี พนักงาน เจ้าหน้าที่จิตอาสา และภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมกิจกรรม ตั้งแต่ช่วงเช้า พระภิกษุสงฆ์ได้ทำพิธีบวชป่าสระเศรษฐีจำนวน หกร้อย ต้น สำหรับการดูแลป่าให้สมบูรณ์นี้ถือว่าเป็นหัวใจของสิ่งแวดล้อม ที่มีความสำคัญ และเกี่ยวโยงกับทรัพยากร ดิน น้ำ อากาศ สัตว์ป่า ทำให้เกิดความสมดุลของธรรมชาติ และการดำรงชีวิต และเพื่อเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ บำรุงฟื้นฟูป่าไม้ เกิดร่มเงาในการพักผ่อนหย่อนใจ ทำให้เกิดความร่มรื่นได้อีกทางหนึ่งด้วย จากนั้นนายทัศน์เหลืองสะอาด นายอำเภอท่าม่วง นายกิตติพันธ์ สุนทรธำรงศิลป์ ผู้จัดการบริษัทไทยเคนเปเปอร์ นายสรายุทธ จีนาภักดิ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใหม่ พร้อมด้วยผู้เข้าร่วมกิจกรรม ได้ร่วมกันแบ่งกลุ่มย่อยจำนวนสิบกลุ่ม เพื่อแยกย้ายกันออกไปสร้างฝายชะลอน้ำรักภูผามหานที จำนวน ยี่สิบ ฝาย รอบป่าชุมชนบ้านสระเศรษฐี สำหรับการสร้างฝายชะลอน้ำเป็นการบริหารจัดการน้ำจากธรรมชาติ ที่ทำให้พื้นที่ของเรามีน้ำใช้ และให้ประโยชน์ได้มากที่สุด ฝายมีหลายประเภท ได้แก่ฝายถาวร ฝายชั่วคราว และฝายกึ่งถาวร ฝายถาวรเป็นฝายคอนกรีตมีความทนทาน แต่ใช้ต้นทุนและแรงงานในการก่อสร้างสูง ฝายชั่วคราวสร้างจากวัสดุธรรมชาติ สภาพไม่คงทน ไม่เหมาะกับการใช้งานในระยะยาว ฝายกึ่งถาวรผสมผสานระหว่างวัสดุตามธรรมชาติ ร่วมกับวัสดุก่อสร้าง ทำให้มีความคงทน และสามารถทำเองได้ไม่ยาก เหมาะกับพื้นที่ต้นน้ำที่มีทางน้ำไหลคดเคี้ยวตามธรรมชาติ และมีพื้นที่ที่มีความลาดชันสูง การทำฝายกึ่งถาวรสร้างด้วยวัสดุจากธรรมชาติที่หาได้ง่ายในบริเวณนั้น ได้แก่ไผ่ ท่อนไม้ กิ่งไม้ และก้อนหิน โดยใช้หินเป็นวัสดุหลักในการเสริมสร้างความแข็งแรงทนทาน โดยประโยชน์ของการสร้างฝายเพื่อชะลอความเร็วของน้ำ แก้ไขปัญหาน้ำท่วม น้ำแล้ง ดักตะกอนหน้าดินที่ไหลลงมาจากต้นน้ำ สร้างความชุ่มชื้นให้กับผืนป่า เพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำ เป็นต้น ข่าว news24 กาญจนบุรี ปรีชาไหลวาริน รายงาน